สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ยังคงมาพบกันค่ะสำหรับเช้าวันพุธที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ ปี หกแปด นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเป็นโปรโมชั่น เจ็ดศูนย์ศูนย์ อี พี สาม ต่อเนื่องกันนั่นเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะหยุดกันยาวนะคะ เราก็เลยรีบมาจัดโปรโมชั่นนะ เอามีดสวยๆ มีดที่สามารถใช้งานได้หนักใช้งานได้จริงตรงนี้มาให้ พี่ พี เอฟ ซี ได้ชมแล้วก็ได้ใช้กันก่อนในช่วงเข้าพรรษานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นทั้งงานเหล็กตลับลูกปืนและก็งานเหล็กรางรถไฟ บางเล่มเนี่ยอาจจะลงคลิปไปเมื่อวันก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จัดโปรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่เล็งไว้อยู่นะคะ หรือว่าชอบเล่มไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้กับงานเล่มแรกของเราจะเป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันใบงานขัดขาวตรงนี้นั่นเองค่ะสำหรับใบนี้ก็จะเป็นใบอีเน็บค่ะ ใบพกพาใบเดินป่า หรือว่าจะเป็นมีดลาบ หรือว่าใช้เป็นงานมีดอเนกประสงค์ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะสำหรับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งตรงนี้ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่หนึ่งตรงนี้นะคะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นโปรโมชั่น เจ็ดร้อย บาท อี พี สาม นั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มนี้ต้องบอกค่ะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ และก็เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันด้วยนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่สองค่ะ สำหรับใบที่สองของเรานะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดหก นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่สองตรงนี้ค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทเช่นกันค่ะ เป็นราคาโปรโมชั่น อี พี สาม เจ็ดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้ เจ็ดร้อย บาททุกเล่มเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ เก้าแปดเก้า สองสองหกห้า นั่นเองค่ะ และยังมีอีกมีดบ้องอีกหนึ่งเล่มค่ะ ที่เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน เอส เค ของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นทรงเป็นเพื่องาน เป็นงานเพื่อการเกษตรเป็นด้ามขัดขาวนะคะ แต่เล่มนี้เนี่ยจะเป็นเหล็กตลับลูกปืนวงด้านในจะมีลายเส้นอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะคะสำหรับงานเล่มนี้ค่ะ ใบที่สามของเราที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน ใบยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม ห้า นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่สามตรงนี้ค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ และงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาต่อกับงานเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขยับนิดนึงค่ะ จะได้เห็นมีดตัวมีดได้ชัดขึ้นนะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กรางรถไฟของเรา มีมาทั้งหมด เจ็ด เล่มค่ะ ตรงนี้กับงานเหล็กรางรถไฟโปร เจ็ดศูนย์ศูนย์ นะคะ อี พี สาม ตรงนี้กับงานเล่มที่สี่ค่ะ เป็นมีดทรงกรูขานั่นเองค่ะ เป็นงานขัดขาวทั้งใบเลยนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสามจุดสี่ นิ้วสันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่สี่ตรงนี้ค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ รีบจับจองกันก่อนได้เลย เพราะว่าในแต่ละคลิปจะมีเพียงแค่หนึ่งเล่มเท่านั้น งานเล่มไหนที่ปิดไปแล้วก็จะไม่มีแล้ว ก็จะต้องเป็นต้องรอราคาปกติเท่านั้นค่ะ สำหรับชุดโปรโมชั่นตรงนี้ต้องรีบจับจองกันก่อนได้เลยนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ห้ากันได้ค่ะ เป็นยางงานขัดขาวอยู่นะคะ ที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟที่เป็นใบอีเน็บนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่ห้าของเราตรงนี้ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว สันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดหก นิ้ว และด้าม หก นิ้วค่ะ งานเล่มที่ห้าของเราตรงนี้นะคะ ก็เป็นเหล็กรางรถไฟค่ะ แบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ สำหรับงานคลิปโปรโมชั่น อี พี สาม ตรงนี้เนี่ย สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ เพราะว่างานปกติแล้วงานโปรโมชั่นของเราเนี่ยจะรับเฉพาะเงินโอน แต่ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกนะ ก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะคะ สำหรับงานโปรโมชั่นตรงนี้ก็จะบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ หก กันได้เลยค่ะ สำหรับใบที่หกของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดหก นิ้ว และด้าม หกจุดหก นิ้ว หกจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สำหรับงานเล่มที่หกนะคะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ งานเล่มที่เจ็ดกันค่ะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิล ใบกว้าง สองจุดหก นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่เจ็ดของเรานะคะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ วันนี้งานเหล็กรางรถไฟมีผิวขาวมากันสี่เล่มนะคะ แล้วก็จะเป็นผิวดำที่ทิ้งรอย ของรอยค้อนหรือว่ารอยตีนั่นเองค่ะ เพราะว่างานของเราเนี่ยจะเป็นงานตีร้อนนะคะ ตรงนี้ก็จะทิ้งรอยแบบนี้เลยนะคะ กับงานเล่มที่แปดของเรา ใบยาวอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้วสันหนา แปด มิลค่ะ ใบกว้าง สองจุดหก นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้ว สำหรับงานเล่มที่แปดตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา แปด เล่มที่แปดแบ่งปันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ เพราะว่าเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ตรงนี้ มาต่อกับงานเล่มที่เก้ากันได้เลยค่ะ สำหรับใบที่เก้าของเราใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้ว สันหนา แปด มิล ใบกว้าง สองจุดหก นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่เก้าของเราค่ะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นงานมีดอีเน็บไซส์ใหญ่ไซส์โตตรงนี้ เน้นในเรื่องของการใช้งานหนักใช้งานจริงจัดโปรโมชั่น เจ็ดร้อย บาทตรงนี้บริการส่งฟรี พื้นที่ห่างไกลไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอน แต่สำหรับการเก็บเงินปลายทางตรงนี้ก็จะมีค่าบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ แต่การส่งเนี่ยเราก็ยังส่งให้ฟรีอยู่นะคะ ตรงนี้มาต่อกับงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นงานเหล็กรางรถไฟ โปรโมชั่น เจ็ดศูนย์ศูนย์ EP สาม ของเราใบยาวอยู่ที่ สิบสอง นิ้วสันหนา เจ็ด มิล ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว และด้าม หกจุดหนึ่ง นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ สิบ ตรงนี้นะคะ แบ่งปันกันที่ราคา เจ็ดร้อย บาทนั่นเองค่ะ วันนี้มาครบแล้วนะคะสำหรับงานโปรโมชั่น EP สาม ของเรา เจ็ดศูนย์ศูนย์ ตรงนี้กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน และก็งานเหล็กรางรถไฟที่เป็นงานขัดขาวนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ หรือว่าในโปรโมชั่นหน้าหรือเปล่านะ ตรงนี้เดี๋ยวต้องให้พี่ช่างดูนิดนึงค่ะว่าจะมีงานชุดโปรอีกไหมนะคะ แต่วันนี้ถ้าสนอกสนใจงานโปรชุดนี้ก็ต้องรีบจับจองกันไว้ก่อนเลย เพราะว่าสินค้าหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับราคาโปรโมชั่นราคาดีๆแบบนี้กับมีดคุณภาพดีๆแบบนี้เป็นงานตีล้อนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ